สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับก้อยอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะก็จะพามาพบกับเจ้า Wildtrak ตัวนี้นะคะ สีดำดุดันของเราไปเลยนะคะ ก่อนที่จะมาพบกับเจ้า Wildtrak ตัวนี้นะคะ ก้อยฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe ให้ก้อยด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้ก้อยด้วยนะคะ มาเริ่มกันเลยค่ะ เจ้า Wildtrak ของเรานะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็น Wildtrak นะคะ สี่คูณสี่ นะคะ จะเป็นเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ นะคะ Bi Turbo นะคะ แรงม้าสูงสุดจะอยู่ที่ สองร้อยสิบสาม แรงม้า แรงบิดสูงสุดจะอยู่ที่ ห้าร้อย นิวตันเมตรนะคะ ราคาเจ้าตัวนี้นะคะจะอยู่ที่ หนึ่งล้านสองแสนหกหมื่นห้าพัน บาทนะคะ มาดูกันค่ะว่าวันนี้ก็แต่งอะไรให้กับลูกค้าบ้างค่ะ มาเริ่มกันเลยค่ะ ตรงนี้นะคะจะเป็นสกู๊ปนะคะ สกู๊ปทรงสูงนะคะ หรือว่าสกู๊ปฟิต ที่มีสัญลักษณ์เป็นรูปตัวแรด ตัวนี้ลูกค้าสามารถเลือกได้นะคะว่าจะใส่แรดหรือว่าจะใส่เป็นตัวม้า หรือว่าจะปล่อยว่างไม่ใส่อะไรเลยก็ได้นะคะ ตัวนี้ลูกค้าเป็นรถสีดำเนาะ ลูกค้าเลือกเป็นสีดำด้านนะคะ ให้เป็นสีเดียวกับตัวรถค่ะ โอเค มาดูในส่วนของกระจังหน้าค่ะ กระจังหน้าตัวนี้นะคะจะเป็นกระจังหน้าของ Raptor นะคะ ซึ่งมีสัญลักษณ์คำว่า เอฟ โอ อาร์ ดี นะคะ ตรงนี้ ตัวนี้ลูกค้าก็จะเลือกเป็นสีดำด้านอีกเช่นเดียวกันนะคะ ในส่วนของกระจังหน้าเนี่ยลูกค้าสามารถเลือกได้นะคะ ว่าจะเป็นสีดำด้าน สีตัดขอบอ่าเป็นสีขาวแดง สีขาวดำ หรือว่าจะเลือกเป็นสีอะไรก็ได้นะคะ ตามที่ลูกค้าต้องการนะคะ แต่ว่านี้ลูกค้าเลือกให้แบบดุๆไปเลย ก็จะเป็น สีนี้ มาพร้อมกับไฟ แอล อี ดี ตรงนี้นะคะ ทั้งสามจุด เพิ่มความส่องสว่างนะคะ มาดูในส่วนของกันชนหน้านะคะ กันชนหน้าตัวนี้จะเป็นของ Hamer นะคะเหล็กนะคะ แข็งแรงนะคะ ใช้งานได้จริง แล้วก็ตรงนี้นะคะ ตรงนี้ที่เราเว้นเว้นเอาไว้ ตรงนี้นะคะจะเป็นตัว เซ็นเซอร์นะคะ ช่วยตรวจจับความเร็วเนาะ แล้วก็ ตัวรักษาระยะห่างนะคะ อ่า อ่ามาพร้อมตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นห่วงลากจูงสีแดงเนาะ ใช้งานได้จริงเช่นเดียวกันนะคะ มาดูในส่วนของไฟค่ะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นไฟ แอล อี ดี นะคะ ไฟตัดหมอก แอล อี ดี ตรงนี้นะคะก็จะมาพร้อมกับเซ็นเซอร์นะคะ ทั้ง หก จุดนะคะ Wildtrak ตัวนี้ สี่คูณสี่ ก็จะเป็นระบบช่วยถอยจอดอัจฉริยะ อ่า ตรงนี้นะคะ ยังคงไว้นะคะ ซึ่งถอดออกมาเราก็ยังใส่ตรงนี้และใช้งานได้จริงนะคะ โอเค มาดูในส่วนของด้านข้างค่ะ ตรงนี้นะคะลูกค้าก็เลือกติดเป็นซุ้มล้อนะคะ ขนาด หก นิ้วนะคะ พร้อมหมุดนะคะ หมุดหลอกตรงนี้ อันนี้หมุดไม่ได้เจาะกับตัวรถนะคะ ลูกค้า อันนี้ก็คือเป็น อ่าบอกเท่ๆไปเลยนะคะ มาดูในส่วนของยางค่ะ ยางตัวนี้นะคะจะเป็นยาง all terrain นะคะอ่าขนาดซีรีส์ของยางจะอยู่ที่ เอ่อสองหกห้านะคะ อาร์ หกสิบ อ่าไม่ใช่ทับทับหกสิบ อาร์ สิบแปด นะคะ คืออ่าขนาด สิบแปด นิ้วนะคะ โอเค ลูกค้าสามารถเลือกได้นะคะ ว่าจะเป็นลายแม็กหรือว่าขนาดยางแบบไหนนะคะ ตามความต้องต้องการของลูกค้าเลยค่ะ มาดูในส่วนของตรงนี้ค่ะ ตรงนี้นะคะคีบตรงนี้นะคะ แน่นอนค่ะ สัญลักษณ์ของ Bi-Turbo นะคะ ก็จะมีตรงนี้ พร้อมกับ ตัวครอบเป็นสีดำด้านอีกเช่นเดียวกันนะคะ มาดูในส่วนของบันไดข้างนะคะ บันไดข้างตัวนี้ก็ ลูกค้าเลือกแบบจัดเต็มจริงๆนะคะ คันนี้ก็จะเป็น บันไดเหล็กของ Hamer อีกเช่นเดียวกันนี่ค่ะ เท่ๆทั้งชุดกันไปเลยนะคะ Hamer มาดูในส่วนของครอบมือจับตรงนี้นะคะ ในตัว Wildtrak นะคะ ตัวนี้ก็จะมีตัวนี้นะคะ ช่วยส่งสัญญาณในการเปิดเนาะอ่าเป็นตัวกุญแจอ่ากุญแจระบบ ตรงนี้นะคะ อ่ามาดูในส่วนราวหลังคาค่ะ ในราวหลังคาตัวนี้ใน Wildtrak ก็จะมีอยู่แล้วเนาะอ่าตรงนี้ ก็เท่ๆกันไปเลยนะ ฝาเปิดถังน้ำมัน ตัวนี้เราก็ครอบให้เป็นสีดำด้านอีกเช่นเดียวกันนะคะ และที่ขาดไม่ได้นะคะ ตรงนี้นะคะในตัวอ่าตัวนี้นะคะ roll bar เหล็กด้านหลังก็เป็นชุดเดียวกันของ Hamer อีกเช่นเดียวกันนะคะ ตัวนี้เป็น roll bar แขนยาว แล้วก็ตัวนี้ลูกค้าที่เพิ่มเข้ามาอีกนะ ตัวนี้นะคะก็จะเป็นตัว rack rack อ่าพาดบน roll bar อ่าตัวนี้สามารถบรรทุกแล้วก็ใช้งานขนของได้จริงนะคะ ลูกค้าเรายึดให้แบบแข็งแรงเลยนะคะ เหล็กทั้งชุดนะคะ อ่ามาดูในส่วนของด้านหลังกันค่ะ ในตัวส่วนของครอบไฟท้าย เราก็ติดให้เป็นสีดำด้านเช่นเดียวกัน นี้นะคะ ส่วนด้านหลังของเรานะคะ ตรงนี้นะคะ ในตัวฝากระบะท้ายของ Wildtrak นะคะ ก็จะเป็นตัวฝาท้ายแบบ ซี่ลิตนะคะ เบา คุณผู้หญิงสามารถยกได้เลยเบาสบายนะคะ โอเค แล้วก็ตรงนี้ในส่วนของเบ้ามือข้างหลังนี้ก็จะเป็นรูปดาบนะคะ เน้นความดุดันนะคะคันนี้เท่ๆไปเลย ในส่วนของตรงนี้นะคะ สัญลักษณ์ เอฟ โอ อาร์ ดี ตรงนี้นะคะ ลายนูนตรงนี้ค่ะ ก็จะเป็นตัวกล้องถอยจอดนะคะ มีขนาด สี่สิบห้า องศานะคะ เพิ่มทัศนวิสัยในการถอยนะคะ จะมาพร้อมกับเซ็นเซอร์ที่เป็นเซ็นเซอร์ของด้านหลังนะคะ ที่เป็นเซ็นเซอร์หลังนะคะ เซ็นเซอร์หลังทำงานอยู่นะคะ ก็คือเอาเซ็นเซอร์มาไว้ข้างหลังทั้ง สี่ จุดอีกเช่นเดิมนะคะ ในส่วนของ กันชนหลังตัวนี้นะคะ ก็จะเป็นกันชนหลังเหล็กเหมือนกัน Hamer อีกเช่นกันค่ะ ชุดเดียวกันเลย แล้วก็ตรงนี้นะคะ เพิ่มความพิเศษเข้าไปอีกนะคะ ตรงนี้เราจะเพิ่มเป็น power ball ให้เราให้กับลูกค้า ลูกค้าสามารถลากเรือลากรถนะคะ ใช้งานตรงนี้แล้วก็ใช้งานได้จริงเลยนะคะ ไม่มีอะไรมากค่ะ คันนี้เท่สุดๆ แต่งเต็มกันไปเลยนะคะ มาดูกันค่ะ โอเค เป็นไงกันบ้างคะสำหรับเจ้า Wildtrak สี่คูณสี่ ตัวนี้นะคะ ไม่ว่าลูกค้าจะต้องการเป็นโปรโมชั่นนะคะ หรือว่าชุดแต่งหรือว่าส่วนลดต่างๆนะคะ ลูกค้าลองทักเข้ามาหาก้อยดูนะคะ ลองทักมาคุยกันดูนะคะ แล้วก็จะทิ้ง ไลน์ แอดเบอร์โทรนะคะ แล้วก็ช่องทางต่างๆในการติดตามของก้อยนะคะ ฝากช่อง YouTube Facebook ของก้อยด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ